สวัสดีค่ะ พบกับ SC กุ้งอีกแล้วนะคะ ที่อีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งวันนี้นะคะ กุ้งมีรถแบบแหวกแนวเลยมาให้ลูกค้าดูเนาะวันนี้กุ้งมีมานำเสนอคันหนึ่งนะคะ จะเป็นสไตล์ ออฟโรดนะคะสำหรับลูกค้าสายออฟโรดเนี่ยคือต้องแบบว่าบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนนะคะ กับรุ่นนี้เลยด้านหลังกุ้งนะคะจะเป็นสปาร์คนะคะ 4x4 เครื่อง 3.0 เกรด S สีเทา ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 682,000 บาทนะคะ บอกได้เลยว่ากุ้งมีโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ มานำเสนอลูกค้า รุ่นนี้ดาวเพียง 19,900 บาทเท่านั้น นะคะ ผ่อนเพียง 1034 บาท 84 งวดนะคะ เป็นไงล่ะ สนใจไหมล่ะคะ บอกแล้วโปรแรงแซง108โค้งกันไปเลย ชุดแต่งของออฟโรดคันนี้มีอะไรกันบ้าง ตามมาดูเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะทุกคน ตัวนี้ เน้นเลย ยางตัวนี้นะคะ จะเป็นยางสำหรับออฟโรดนะคะ ยางเนี่ยยี่ห้อนะคะคัมโฮนะ ตัวขอบยางนะคะ ขอบยางจะอยู่ที่ 285/75 นะคะ ขอบนะคะ ขอบล้อจะอยู่ที่ขอบ 16 นะคะ 16 นิ้ว ตัวนี้นะคะขอบล้อเนี่ยนะคะจะเป็นล้อเป็นสีขาวขาวขาวนะคะขาวก็คือในสีของเขาเนี่ยจะเป็นสีเทาแบบเงาเงาอ่ะ มันเพิ่มความวิ้งความแบบว่ามันสว่างสวยนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ชุดยกนะคะ ชุดยกคันนี้นะคะ เป็น ชุดยก 2 นิ้วนะคะ ชุดยก 2 นิ้วนะสำหรับคันนี้นะคะคันเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ใส่ ชุดยก 2 นิ้ว นะคะ ใส่ชุดยก 2 นิ้ว และมีการ เปลี่ยนโช้คนะคะ แล้วก็ใส่ก้อนรองเข้าไปนะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็คือเราก็มีการอัปเกรดนะคะ โดยที่ติดตั้งชุดยกขนาด 2 นิ้ว มีการเปลี่ยนโช้คแล้วก็ก้อนรองเสริมมาด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจรถพร้อมลุยแบบนี้ติดต่อกุ้งเข้ามาได้เลย ส่วนคันนี้ กุ้งบอกเลยเห็นไหมลูกค้าดูสิคะ สูงเห็นบ้าสูงขนาดไหน ขนาดกุ้งนะเปรียบเทียบเลยนะ ขนาดกุ้งเนี่ยสูง 160 แถมมีรองเท้าส้นสูงอีก เนี่ย ความสูงของเขาอะคือแบบอยู่สูงกว่าหัวไหล่กุ้งอีกอะ เห็นบ้าบอกเลยว่ามันตอบโจทย์นะคะสำหรับไปบรรทุกสายลุยจริงๆเลยนะคะทุกคนคันนี้นะคะเจ้าของอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะคะรถคันนี้จะเอาไปบรรทุกนะคะในวิ่งใช้งานในสวนปาล์มเนาะเห็นไหมมันเหมาะกับการบรรทุกสุดๆเลยค่ะ อีซูซุของเรานะคะมีรถให้ลูกค้าเนี่ยตอบโจทย์ในความต้องการของลูกค้าเนี่ยหลายรูปแบบมากๆเลยนะไม่ว่าลูกค้าเนี่ยจะสนใจรุ่นไหนนะคะเรามีแคมเปญดีๆเนี่ยมานำเสนอลูกค้านะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจติดต่อกุ้งเข้ามาได้เลยหรือติดต่อทาง Facebook ของกุ้งนะคะเพจนะคะขายรถอีซูซุป้ายแดง by เซลกุ้งซีดนะคะหรือ โทรมาที่เบอร์ 0877544491 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะกดติดตามนะคะสำหรับคลิปหน้ากุ้งจะพาลูกค้านะคะมาดูรถรุ่นไหนนั้นอย่าลืมติดตามกันนะสำหรับวันนี้กุ้งปลาก่อนนะคะแล้วพบกันค่ะบ๊ายบาย